สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาพูดถึงการตรวจสอบสภาพผ้าเบรก ให้เราได้ใช้เบรกได้อย่างมั่นใจกับ United Honda กันครับ ตรวจสอบผ้าเบรกเป็นประจำ ผ้าเบรกเป็นส่วนสำคัญที่ช่วยให้รถหยุดได้อย่างมีประสิทธิภาพ สังเกตความหนาของผ้าเบรก ถ้าบางกว่าปกติ ควรเปลี่ยนใหม่ ฝุ่นและเศษผงจากผ้าเบรกอาจสะสมทำให้การทำงานของระบบเบรกลดลง การดูแลและทำความสะอาดเป็นเรื่องที่ไม่ควรมองข้าม ตรวจสอบน้ำมันเบรก น้ำมันเบรกเป็นตัวช่วยสำคัญในการถ่ายทอดแรงดันไปยังระบบเบรก ถ้าน้ำมันเบรกขาดอาจทำให้เบรกทำงานผิดปกติได้ ตรวจสอบระดับน้ำมันเบรกทุกเดือนให้อยู่ในระดับที่กำหนด เปลี่ยนน้ำมันเบรกทุกๆ สอง ปี หรือ หกหมื่น กิโลเมตร เพื่อป้องกันการเสื่อมสภาพ สังเกตอาการผิดปกติของเบรก หากเบรกมีเสียงดัง หรือมีอาการเบรกสั่น อาจเกิดจากจานเบรกคด หรือผ้าเบรกหมด หรือมีอากาศในระบบเบรก หากเหยียบเบรกแล้วรถเอียงไปด้านใดด้านหนึ่ง อาจเกิดจากคาลิปเปอร์เบรกทำงานไม่สมดุล ควรตรวจสอบทันที สำหรับลูกค้าที่ใช้รถแล้วพบปัญหาเบรกไม่ค่อยอยู่ หรือเบรกมีเสียงดัง ให้ลูกค้ารีบนำรถเข้าศูนย์บริการ United Honda เพื่อทำการตรวจเช็ค สามารถจองคิวเข้ารับบริการที่ United Honda ได้ทางนี้เลยครับ ถ้าชอบคลิปนี้กดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ